หน่อยได้ไปร้อยเปอร์เซ็นต์ครับดูในลิควิดพีเดียเลยใช่ใช่ตอนนี้ได้ไปร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเอ้ย someone someone counting you เจ็ด หัน
หันหัน หัน bro
ไอ้เหี้ยฮัน
เฮ้ย
บีหันนาเทีย
ไอ้สัส พี่เจโหดแต่ว่าพี่ ไม่มีทางได้แดกกูหรอก
Yeah, sure sure
ไอ้กูเคยเล่าให้ฟังอย่างวะ
ปัก
ไอไอตอนป .หก ผมอันนี้ผมจำจนขึ้นใจ
อยู่
ตอนปตอนป .ห้า ป .หก อ่ะเริ่มเริ่มมีการล้อชื่อพ่อแม่เกิดขึ้นแล้วแล้วป .หก ผมเริ่มผมโดนลงชื่อพ่อผมผมเจ็บใจมากเขารู้เขารู้ชื่อพ่อชื่อแม่ชื่อชื่ออาม่าผมแล้วผมโดนล้อ คือผมเจ็บใจมากเวลามีการล้อชื่อพ่อแม่เกิดขึ้นผมเป็นคนที่เสียเปรียบที่สุดแล้วเพราะผมโดนล้อชื่อชื่ออาม่าด้วยเพราะเขารู้ชื่ออาม่าผมผมเสียเปรียบสุดแล้ว เพราะว่าเราเวลาเราล้อมันเรามีแค่สองชื่อมันมีสามชื่อผมเจ็บใจสัตว์เวลาโดนล้อแบบ เชี่ยเจ็บใจว่ะโดนล้อแล้วก็แบบ สักพักหนึ่งผมไปโดนคนหนึ่งล้อแบบไอ้ที่ที่มึงล้อกูเหรอผมเจ็บใจผมไปล้อชื่อพ่อมันเนี่ยผมเลยแอบผมเลยเชี่ยจะทำไงให้รู้ชื่อพ่อมันวะไปเปิดสมุดพกมันดูเนี่ยสองร้อยคิวว่ะกูไปเปิดสมุดพกมันดูแบบกูฉลาดมากตอนนั้นตอนพักกลางวันกูยอมไม่ไปกินข้าวเพื่อกูจะไปแอบเปิดสมุดพกมันดู
เจ็ดโลเฮ้ยว่าลงว่าลง
ด้วย มันมามันมา
ถึงไหนนะถึงตอนพักวันผมผมไม่ยอมไม่ไปกินข้าวเพื่อจะไปเปิดสมุดพกมันดูใช่ไหม ผมแบบผมคิดอะกูสองร้อยคิวสัตว์แบบกูคิดว่ากูสองร้อยคิวสัตว์แบบกูแอบกูดูหนังสือพกสมุดพกมึงกูจะรู้ชื่อพ่อแม่มึงกูจะเซอร์ไพรส์มึงกูจะไปแอบล้อชื่อพ่อแม่มึง มึงจะโดนกูล้อชื่อพ่อแม่มึงจะตกใจแน่พอกูเปิดไปแล้วแหละมันเขียนชื่อพ่อว่าเดวิดเบคแฮมแม่มันชื่อเลดี้กาก้ามันมีรอยลิควิดลบไปแล้วมันเขียนว่าเดวิดเบคแฮมแล้วตรงชื่อแม่มันลิควิดลบมันเขียนว่าเลดี้กาก้ากูแบบ
I twenty inch
มันสองมันสี่ร้อยคิวไอ้สัตว์
You minus one
กูสองร้อยมันสี่ร้อยเฮียกูยังอดคิวกินข้าวกลางวัน
twenty
ไอ้สัตว์มันสี่ร้อยคิวกูเจ็บใจสัตว์ไอ้เหี้ยของจริงอะเหี้ยเนี่ย ไอ้ที่นี่ของจริงนะ เหี้ยพ่อชื่อเดวิดเบคแฮมไอ้สัตว์ ดีกูไม่ไปล้อมันเดวิดเบคแฮมไอ้เหี้ยกูคงฮา
เจ็ดหนึ่งโซว่าไอช็อต
นี่มีแขนเซฟ
One enemy remaining.
What do you mean save bro? What do you mean? What do you mean save?
Player standing.
Dude I'm sorry ว่ะ
Nice win.
อ้าว almost เกือบเกือบโดนแม่งด่าแล้ว
ไอช็อต
เกือบโดนแม่งด่า
เอาไปช็อกเอาไปช็อก
โอเคโอเค bro ครับได้ I don't know
Oh my god.
กูเกือบโดนไอ้กินด่าถ้ากูไม่ชนะไอ้เหี้ย
Player standing.
จัดโคตรเยอะ
เจอกูเนียไหนพวกเวน
Defuse defuse.
ฮ่าหวังน้ำบ่อหน้าไอ้เหี้ยสุภาษิตหวังน้ำบ่อหน้า มีบ่อหน้าไม่กินวะกูไปกินบ่อต่อไปอดกินสักบ่อ
Last round in the
คอแห้งไปเหี้ยโลภมาก
Last player standing.
Hello Sova, you know how to aim, bro.
You know how to aim bro.
You head tap idiot you bottom fag shut up Don't have to aim your mom. You played fucking tap.
Oh my god.
Ten and eight. Your aim. Fuck you.
I, I saw that. I saw that.
You shut up. คอนแขกไวโรนดิดเมเมเอ่อโฮจิมินเอ่อเวียดนามฮานอย
Hanoi, Hanoi.
เออฮานอย sorry I forget.
Oh, what the fuck, bro?
Teach me เวียดนาม teach me teach me.
You give me ten dollar, I forgot about it. Okay.
เออ can five dollar please? I don't have money. fifty percent okay?
Vietnam, bro. You know, you know.
หันหัน you know หัน
Fuck you.
<laughs>
Why you call my mom name, huh? Fuck.
What? Why you tell them your mom name? Oh my god กินโอ้ไอ้ควายมึงโง่ชิบหายมึงจะบอกเลยว่าชื่อแม่มึงไอ้ควายควายมึงโคตรโง่เลยไม่บอกว่าเป็นชื่อแม่มึงเขาก็รู้หมดดิควายเอ้ยชื่อโง่จริงๆไอ้สัสโอ้ย
Oh my god,
อ๋ออยู่ยากแล้ว
Mother name Acha. You want to know mother name Acha?
Yeah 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 tell me tell me.
What the fuck? No, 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 please, no, please, thank you.
หันหัน
อ๋อ
No.
ควายเอ้ยกูว่ากูไม่จะช่วยมึงยังไงวะไอ้เหี้ยไอ้สัสโอ้ย that why you call my mother name โอ้ไอ้เหี้ยไอ้ไอ้โดไอ้โดไอ้โดไม่โดแล้ว
Đây là
Start there. Just no dash. Oh, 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 oh.
เอลโบเอลโบเอาเอลโบ
Hey, what the fuck, Luka? T P, T P, T P. T P, T P.
โอเคไทยแลนด์เอฟ
One city. เอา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 
Last player
มันนัดเอ็ก
Oh my god, show me your Thai M, bro.
You will not kill my
Okay, no worry, we got Thai jet. Let's go.
เกือบตายเออกูยิงว่าส่งเชี่ยดิ
เอ้ย
ทีทีที
ไอ้เคลียร์
ตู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  in
กูกดอันติไปแล้ว
Last player standing.
What the fuck? Oh my god, this guy's so fuck.
Take a breath now.
เอ้าอันติไม่นับอ่ารอดไปโอเคโอ้ดีใจหน่อยไอ้เหี้ยกดแล้วกดเข้าไปกด X แม่อันติลอยมาเลยไอ้เหี้ยรอดตัวไปบิลโลสว่าพุชิงบิลโล
Get out of my way.
อะไรวะนั่น
Hi, three, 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 three already. Three here, three here.
เฮ้ย two here two there two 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 B two B
Up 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 up.
กูข้ามแล้ว
แบ็คไซด์แบ็คไซด์
Wow.
เฮ้ย
Wow.
เศษเศษแอนเลสนะ วีซ่าไอเชงเก้นมันสิบห้าวันเองถ้าใจผิดนะสิบห้า สามสิบ
อย่าได้
อ้าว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 ผมไม่เกี่ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอเคอยู่ได้อยู่ได้วันให้ได้เปอร์เซ็นต์หัน
I kill you in real life นะจินนะ
เออหัน bro
เอ้ย เอ้ย Tomorrow I come
you know you know he big
อ่าโอเคโอเค
you know he big muscle
Michael Sophia Sophia That's me.
Shut up เหี้ยดีที่ชอบมีเรื่องคนกล้ามใหญ่จังวะพี่เจมก็กล้ามใหญ่เลยมึงรู้ใช่ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยต่างประเทศเขาเราชื่อพ่อแม่เนี่ยพี่พี่ว่าเขาไม่ได้ทำอะไรไร้สาระอย่างนั้นหรือเปล่าวะเหี้ยพี่ก็ไม่รู้ว่ะ อดีตพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่คนไทยก็ซัดกันนัวอยู่
ไรนาโลไรนาโล
I don't think guys แค่แค่เอโบแค่เอโบไม่มีรันสกินอะไร
One rough.
One flank.
ไรนาก็
Player standing.
I cut it, don't worry.
Line up line up line up.
I don't know.
Oh my god.
Line up อยู่มามา <laughs> คือไม่รู้ line up ไอ้เหี้ยกูเลยสว่ายี่ห้อไหนเนี่ย อีกเทนไหมอีกเทนไม่เหลืออะไร
ลมปุ๊บลุกเลย
ลุกเลยลุกเลยลุกเลย
หัน shut up
เฮ้ยจินชนะ
เลยเลย
หัน
เฮ้ยหัน
I will tell หันโอเค
โพมึงเลยอะ
If you toxic I will tell หัน
กินเซกินเซ
เอ้ย
กินเซผมอยากมีเรื่องว่ะ
คัดอินเตอร์เน็ตนะ
ผมอยากมีเรื่องอ่ะผมอยากมีเรื่องอ่ะ
อยากมีเรื่องอ่ะ
อยากมีเรื่องอ่ะผม
อยากมีเรื่องอ๋อ
อยากมีเรื่อง
อยากเลือดออก
อ๋อ
อ๋อเฮียเลยไปอยู่อยากเลือดออกมาแต่คำว่าออกไอ้สัตว์แล้วไอ้ไอ้สองคำหน้ากูไปไหน
โอ้มึง
ไอ้เหี้ยสัตว์คำโดนตัด
ไอ้เอ้ย
One enemy remaining.
อยากเลือดออก อยากมีเรื่อง อยากไปเรื่อยเลย
มีเรื่อง
ดรอปจินดรอป
ผู้เชื่ออยากไม่ได้
Thank you.
เอ้ย
เฮ้ย don't say that
นั่นนั่นนั่นโพมือหันนะ
No not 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 พ่อฮิม your mom แม่มึงแม่มึง
แม่มึงแม่
It's your mom bro It's your mom bro It's your mom bro ไอ้กลิ่นโคตรโง่เลยบอกกูโง่กูไม่เข้าใจเลยแค่นี้เหลี่ยมไม่มีเลยไอ้เชี่ยอย่าอย่าล้อชื่อแม่กูไม่บอกเขาทำไมวะไอ้เชี่ยกูไม่คิดว่าจะโง่ขนาดนี้กูไม่ได้ล้อมันเลยวะเชี่ยโง่จริงๆเชี่ยนี่ อยากจะเป็นน้องกูเหลี่ยมไม่มีโดนไล่ออกไอโดนไอโดนโดน เย้ยอยากจะเหลี่ยมอยากจะเป็นน้องพี่แต่เหลี่ยมยังไม่เท่าพี่มัน